ประหยัดกว่า 4 ล้าน ต้องรถเบนซ์ S-Class S350D Exclusive W222 Facelift ปี 18 คันนี้เท่านั้นท่านผู้ชม เพราะว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบ 286 แรงม้า 600 นิวตันเมตร มาพร้อมกับความประหยัดในเกือบๆ 20 กิโลเมตรต่อลิตรทีนี้มาดูกันครับว่าเลขไมล์เพียงแค่ 116,000 แล้วก็เข้าศูนย์ทุกระยะนั้น จะช่วยทำให้คุณนั้นมั่นใจแล้วก็สบายใจขนาดไหน เนี่ยท่านผู้ชมก็คือเข้าศูนย์ทุกระยะนะเข้าศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์คุณมั่นใจได้ แล้วก็มาดูในส่วนของภายในเนี่ยสำหรับ S-Class ก็ถือว่าเป็นรถที่หรูหรา luxury ที่สุดของ Mercedes-Benz แล้ว มันยังคงสง่างาม มันยังมีความสวยงาม แล้วก็ร่องรอยการใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยนะนี่ก็คือสุดยอดของรถผู้บริหาร คนไหนที่หาอยู่บอกเลยครับว่าต้องคันนี้เท่านั้น และต้องรุ่นนี้เท่านั้น คันนี้ได้ในส่วนของเบาะหนัง Nappa นะเป็นสีน้ำตาลนะครับสลับกับ trim ที่เป็น สีโครเมียมนะครับทำให้รถนั้นดูหรูหราสง่างาม แล้วก็มีส่วนของไฟ ambient light หรือว่าไฟสร้างบรรยากาศห้องโดยสารที่ทำให้รถนั้นดูหรูดูแพงด้วย มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ9 speed นะครับทำให้การขับขี่ของคุณนั้นนุ่มนวลแล้วก็แรงเร้าใจ ส่วนลำโพงก็นี่ครับมาพร้อมกับความกระหึ่มนั่นก็คือ Burmester นั่นเองเป็นลำโพงรอบทิศทางนะทีนี้มาดูส่วนของ เบาะนั่ง ตอนหลังซึ่งจะเป็นเบาะนั่งของผู้บริหารนี่ฮะสภาพก็ใหม่มีความงดงาม สภาพหนังก็ยังดี แล้วก็มีในส่วนของระบบ Infotainment นั่นก็คือมีจอ ด้านหลังเนี่ย2จอสามารถที่จะดูได้แยกกันอิสระเลยจากด้านหน้าจากคนขับนะ นี่ครับสภาพหนังมีความใหม่มาก เหมือนได้นั่ง first class ทุกวันเลยอ่ะทีนี้มาดูส่วนของด้านท้ายท่านผู้ชม นะครับด้านท้ายก็จะได้ในส่วนของไฟท้ายที่เป็นไฟ LED โคมสีแดงขนาดใหญ่นะครับเป็นเม็ด ละอองของความ ประกายเพชรที่มีความงดงามเนี่ยถัดมาก็จะมีส่วนของ diffuser ที่เป็นโครเมียม แล้วก็ปลายท่อเสียออกคู่ มีไฟทับทิมตรงนี้ เซ็นเซอร์ช่วยในการถอยจอด 6 จุดนี่ฮะ แบบ S350D นั่นก็คือรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบดีเซลล้วนไม่ใช่ดีเซลไฮบริดนะนี่ครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของล้อ multi-spoke ขอบ 19 ล้อเดิมจากโรงงานเป็นแบบนี้ แล้วก็ keyless go เข้าง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้กุญแจนี่ฮะเปิดมาก็จะพบกับที่นั่งของ ผู้บริหารหรือว่าที่นั่งดีที่สุดก็คือตรงนี้สามารถที่จะปรับได้นั่นเอง อ่ะโอเคครับ ทีนี้มาดูส่วนของ ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่ามองมุมไหนก็หรูหราสง่างามหมด ความใหม่ของมันเนี่ยผมให้เลยครับประมาณสัก 85 คะแนน ใหม่มาก ทีนี้เราไปดูส่วนของขุมพลังฮะ สำหรับขุมพลังก็ได้ในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเป็น 6 สูบนะ นี่ฮะ 6 สูบ แถวเรียง 286 แรงม้า 600 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดจะให้อัตราสิ้นเปลืองนี่เกือบๆ 20 กิโลเมตรต่อลิตร หน้าตาของเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ สภาพของเครื่องยนต์ก็ถือว่าใหม่ แล้วก็ความเงียบความนิ่งก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็โอเคครับ ในส่วนของความใหม่นั้นผมให้ความสมบูรณ์อยู่ที่ระดับ 85 คะแนน เข้าศูนย์ทุกระยะมือเดียวเลขไมล์เพียงแค่ 116,000 กิโลเมตรก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ออกห้างป้ายแดงประมาณ 6 ล้าน ประมาณ6ล้าน5แสนบาท วันนี้นะ WIN CARS ก็มีราคาสุด Exclusive ให้คุณนั่นก็คือ2,150,000 บาทท่านผู้ชม2,150,000 บาท คนไหนที่อยากจะเป็นเจ้าของเนี่ยก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของเอาไปเที่ยวปีใหม่นี้ได้อย่างภาคภูมิใจเลย2,150,000 บาท มาพร้อมกับการ warranty สูงสุด 1 ปี ฟรีค่าซ่อมนะฮะ1 ปีฟรีค่าซ่อมที่คุณจะหาจากที่ไหนไม่ได้ ติดต่อเบนซ์ VIP ที่เบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 เบนซ์ VIP การันตีมากที่สุด เบนซ์ VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้นง่ายๆ